สนนราคาคันนี้เนี่ยแต่งไปทั้งหมดเท่าไหร่พี่
เออเกือบแสน
เกือบแสน จากคันใหญ่ๆมาย่นให้เหลือคันเล็กๆถือว่ามันเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่ผมนายมะขามคนเดิมและก็อยู่กับนี่แขกรับเชิญคนใหม่ของเรา พี่นัทครับผม พี่นัทคือใคร พี่นัทคือใคร
คือช่างทำรถ
นี่
ชาลีครับ
คือพี่นัทเนี่ยมีโอกาสได้มาสงขลาวันนี้เรียกได้ว่าเป็นให้เกียรตินายมะขามเลยกันที่จะมาสงขลาแล้วก็นำรถ Honda Chaly เนี่ยมาให้นายมะขามได้รีวิวแล้วก็ได้ชมกันนี่คลิปนี้ไม่อ้อมค้อมเลยเนาะคือเราจะมารีวิวชาลีนะถึงแม้ว่าคนอื่นจะเคยรีวิวไปแล้วแต่เราก็จะรีวิวอีก <laughs> เราจะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะเรามารู้จักพี่นัทก่อนพี่นัททำงานอะไรครับ
เอ่อตอนนี้เป็น รับงานอิสระซ่อมรถ แล้วก็เป็นช่างภาพอิสระด้วยครับ
เป็นช่างภาพด้วยแล้วก็ทำรถแนวไหนพี่
ครับ ทำรถเอ่อจะรับเฉพาะแค่งานรถชาลีรถ minibike พวก MSX อะไรพวกนี้เป็นรถดัดแปลงนะครับ
อ๋อ
รถล้อโตรถเตี้ยโหลดเตี้ยอะไรพวกนี้ครับ
ทุกคนเนี่ยยังจำน้องฤทธิ์ได้หรือเปล่าน้องฤทธิ์คนที่ขี่ MSX ล้อโตยืดอาร์มอ่าคนนั้นแหละเป็นคนที่แนะนำพี่นัทให้มารู้จักกับนายมะขาม นี่วันนี้พี่นัทก็เลยเอาชาลีมาให้ดูทั้งหมดสี่คันนะครับทุกคนอยากจะให้แม่สาวไอ้หันไปดูด้านหลังหน่อยอ่าเห็นไหม จะมีอีกสองคันที่รอเข้าฉากอยู่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักสองคันนี้ก่อน ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเด็กยุคใหม่เลยแล้วกันก็เลยจะไม่ค่อยรู้จัก Honda Chaly เท่าไหร่แต่ว่าคนที่อายุที่มากกว่านายมะขามเนี่ยน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีเนี่ยสองคันนี้เนี่ยลักษณะมันจะแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควรเลยทำไมคันนี้ใหญ่คันนี้เล็กครับพี่นัท
จะต่างกันเรื่องตัวถังตัวถังโครงครับก็คือคันนี้จะเป็นตัวถังเดิมๆเดิมๆที่มาจากศูนย์
ครับ
ก็คือมันจะอยู่ลักษณะนี้ แต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวถังที่ว่าตัดตัดย่นโครงแล้วก็คือจะตัด ตัดส่วนนี้แล้วก็ต่อ
ครับพี่
ตัดให้มันเตี้ยลงมาตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ให้มันสั้นลงมา
โอ้โห
ตัดคอแล้วก็ให้สั้นลงมา
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้ตัดหมดเลยแล้วก็ พวกอ่าคันนี้จะใส่ล้อโตจะ หนักกว่าคันนี้หน่อยเพราะว่า พอมาใส่ล้อโตทุกอย่างจะต้องขยาย
ครับ
ปุ๊บแผงคอหน้าต้องขยายออก แล้วก็อาร์มจะต้องถ่างให้มันกว้างขึ้น
โอ้โห คือถ้าสังเกตเนี่ยก็คือรถเดิมๆเนี่ยจะใหญ่แบบนี้เลยไม่สาวไว้
ใช่ครับสูงจะสูงประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ อ่า โอ้โหดูช่างภาพของเราตอนนี้นอมแล้วครับแต่ว่ารถที่ได้มีการ modify เนี่ยก็จะมีการตัดต่อโครงก็จะเป็นรถคันเล็กๆแบบนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยก็คือจะมีการทำล้อโตด้วย
ใช่ครับ
เราจะมาดูคันไหนก่อนดีกว่า
เอ่อคันนี้ก่อนดีกว่าคันนี้
คันไหนก่อนดีพี่ คันนี้ก่อนก็ได้อะ
คันนี้จะเป็นผลงานของช่างเบิร์ตจิตจาดอยู่พังงาครับ
อยู่พังงาครับผมช่างเบิร์ต
ช่างเบิร์ตเป็นคนจัดการหมดเลยคันนี้คันนี้แปลงตัวถังให้ใส่เครื่องหัวฉีดหัวฉีดของ MSX ตัวนี้ครับก็แปลงตัวถัง
โอ้โห
จะต้องผ่าหลบ อ่าเดิมๆมันจะมามาแบบนี้เราต้องผ่าหลบเพื่อจะใส่เครื่องตัวนี้ให้ได้
อ๋อ ได้ข่าวว่าเครื่องตัวนี้ไม่ใช่เครื่องเดิม
ใช่ครับเป็นเครื่อง MSX ครับเจ้าของรถลงทุนซื้อ MSX มาเพื่อแค่จะเอาเครื่อง
เอาเอา MSX มาดัดแปลงเอาเครื่องมาใส่ชาลี
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นตอนนี้คันนี้ยังเป็นคันแรกๆของไทยอยู่ที่ว่าชาลีมาใส่หัวฉีด
อ๋อ
ปกติเดิมชาลีจะเป็นคาบู
ครับผมเครื่องหนึ่งอย่างแล้วที่ได้มีการเปลี่ยนแล้วอย่างอื่นล่ะพี่มีการตกแต่งอะไรเพิ่ม่เติมบ้าง
เอ อคันนี้ก็จะใส่เป็นเล่นเป็นล้อสิบสองนิ้วครับเดิมชาลีจะเป็นล้อสิบนิ้ว
นี่ครับ
อ่าครับจะเป็นล้อของ MSX
ก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
อืม
ความวงล้อจะใหญ่ขึ้น
ครับผม
แล้วก็เป็นพวกงานสร้างงานของแต่งงานสร้างเกียร์โยง oil cooler กันสะบัดอะไรพวกนี้
ครับผมข้างบนพี่ตรงนี้
เอ่อชุดปั๊มลอยคู่
ทำรอยคู่
อ่าแล้วก็สายคันเร่งคู่
อ่าสายคันเร่งด้วยเป็นของแต่งนะไม่สาวไอ้นะกระจกเนี่ยเดิมๆไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมาใส่เป็นกระจกแต่งปลายแฮนด์
กระจกปลายแฮนด์ด้วย
สงสัยอย่างหนึ่ง ตรงนี้คืออะไร
Pressure gauge
Pressure gauge เป็นวัดความดันแล้วก็ตัว
อ่า
regulator คือตัวปรับแต่งความดัน
อ๋อโอ้โหสังเกตว่าน้ำมะขามโง่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าน้ำมะขามไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะ
อื ม
นี่ต้องขอบคุณคุณพี่เขาด้วย นี่คุณพี่ก็มา <laughs> ผ่านมาแล้วก็ได้เยี่ยมชมตรงไหนอีกครับพี่นัทที่ได้มีการตกแต่งบางโคนเนี่ยของเดิมหรือเปล่า
อ่า บังบัง
เอ้ยไม่ใช่บังลม
บังลม
บังลม
บังลมไม่บังลมเอาไปเคลือบเคปล่ามา
เคลือบเคฟล่ามา
แต่เป็นฟิล์มลอยน้ำ
อ่า
อ่าเป็นฟิล์มลอยน้ำ
ก็เด่นขึ้นมา
แล้วก็นี่จุดขายของช่างเบิร์ต
มันเป็นประเจใช่ไหมพี่
ใช่ครับมาทำ
อื
โอ้ได้มีการดัดมาทำเป็น
ม
stand
อืมไง
ใช่
จี๊ดจ๊าด
<laughs> ก็ด้านหลังมีโช้คแต่งด้วยใช่ไหมพี่นัท
ครับเป็นโช้คแก๊สครับ
โช้คเป็น วาย เอส เอส นี่
ครับ
แล้วก็ตรงนี้อะไรครับพี่นัทเนี่ย
เอ่อกันล้มครับเวลาล้มมันจะโดนส่วนนี้ก่อน
อ๋อ
จะไม่โดนพวกนี้
อ๋อ ชุดสีเนี่ยอันนี้คือเดิมๆหรือเปล่า
ไม่เดิมครับช่างเบิร์ดจัดการเอง
ช่างเบิร์ดทำอีกแล้วช่างเบิร์ดไม่รู้ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่าจะบอกว่าพูดถึงช่างเบิร์ดเยอะมากแล้วก็ตรงนี้เรียกอะไรพี่
กันตกครับชาลีมันจะมีประมาณสองทรง
ครับผม
ถ้าจะเป็นทรงเดิมๆจะเป็นทรงโน้น
อ๋อส่งประมาณนู้น
แต่นี้จะเป็นตัวของรุ่นสี่ก้านมันจะมีรุ่นสามก้านรุ่นสี่ก้าน
ครับผม
อ่ามันจะมีหลายรุ่นอีกชาลี
อันนี้กี่ก้านนะ
อันนี้รุ่นเดิมๆติดรถสามก้านมา
แล้วก็เบาะก็ไม่ใช่ของเดิม
ใช่ครับเบาะปาดแต่ง
เรียกได้ว่าแต่งทุกส่วนจริง
ครับ
แต่งทั้งคันครับ
ๆใช่ โซ่เดิมหรือเปล่าพี่โซ่ โซ่เดิมหรือเปล่า
โซ่หน้าไม่เดิมครับไม่เดิม
ไม่เดิมอีกแล้ว
น่าจะไม่มีมีแค่ตัวถังเดิมอย่างเดียว
อ่าอ่ะในส่วนของแม็กก็จะเป็นแม็กของ MSX ใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับเป็นของรถเดิมติดรถ MSX มาครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าคันนี้นี่ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นของเดิมเลย
เดิมชาลีจะเป็นล้อสิบนิ้วแต่คันนี้ไปใส่เป็นล้อสิบสอง
สิบสองทั้งหน้าและหลังด้วย
ครับ
ในส่วนของท่อเนี่ยเป็นท่ออะไรครับพี่นัท
เอ่อท่อโอเวอร์ครับ
ท่อโอเวอร์
ท่อท่อแต่งโอเวอร์
นี่ช่างเบิร์ดจัดให้ช่างเบิร์ดไม่มาดูคลิปนี้ไปก่อนละกันช่างเบิร์ด ในส่วนของปั๊มล่างครับ โอ้โหมีปั๊มหลังด้วย นี่นะครับทุกคน แล้วก็มีจานดิสแต่ง
oil cooler ครับระบายความร้อนน้ำมันเครื่อง คือน้ำมันเครื่องจะไหลหมุนเวียนเหมือนหม้อน้ำครับ
อ่า
จะหมุนเวียนปุ๊บเข้าแล้วก็ออก เข้าตัวเครื่อง
แล้วถ้าเป็นของเดิมนี่มีหรือเปล่า
ของเดิมไม่มีครับแต่ว่าสามารถใส่ได้
เขานิยมใส่กันเลยครับพี่
จะมีผลเวลาไปประกวดเรื่องอะไร คันไหนอะไรเยอะกว่าอะไรเต็มอะไรพวกนี้ครับมันก็ช่วยระบายความร้อนเครื่องด้วย
ก็ดีเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าใส่แค่สวยอย่างเดียว
อ่าอย่างที่พี่บอกก็คือมีผลต่อการประกวดแสดงว่าคันนี้ก็เคยประกวดมา
ใช่ครับล่าสุดได้ที่หนึ่งของงาน เอ็น จี โอ มา
นี่เป็นไงล่ะทุกคน ช่างเบิร์ดจัดให้ช่างเบิร์ดก็ได้ที่หนึ่งมาสนนราคาคันนี้เนี่ยแต่งไปทั้งหมดเท่าไหร่พี่
เอ่อเกือบแสน
เกือบแสน
เสียงเสียงเบามาก
เกือบแสนเกือบแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียเจ้าของรถได้ยิน
พี่เบิร์ดผมขอโทษด้วยครับพี่เบิร์ด <laughs> ก็คันนี้ก็เกือบแสนเพราะว่านี่ได้มีการไปซื้อ
ครับ
MSX มาทำมาทุกคน แล้วก็อีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยทุกคนเขาจะเป็นคันนี้เลยได้ข่าวว่าคันนี้ก็ได้ที่หนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับคันนี้ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
คันนี้แตกต่างจากคันสีเหลืองของช่างเบิร์ดคันนี้เป็นของใครครับพี่
คันนี้ส่งมาจากลำปางครับเป็นของช่างไม้มินิไบค์ลำปางเป็นช่างที่รับทำรถมินิไบค์รถชาลีพวกนี้กันหมดเลยครับ
อืม
เทียบกันจะเทียบกว่ามาก
ใช่จะเตี้ยกว่าพอสมควรเลย
อ่าเพราะว่าตัดย่นโครงตัดคอตัดตัวถังให้สั้นลง
อืม ครับผม
ผ่าขยายแผงคอเพื่อใส่ล้อโต
แล้วทำไมเขาไม่ชอบแบบใหญ่ๆแบบนี้อะพี่มัน มันน่าจะขี่สบายกว่านะ
มันมันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบแล้วก็มาในส่วนของของแต่งเลยครับพี่นัท
เอ่อของของแต่งคันนี้
ล้อหน้า
จะเป็นงานแปลงงานสร้างซะส่วนใหญ่ก็คือจะต้องสร้างคันนี้ใส่ดิสคู่หน้าก็คือดิสคู่จะต้องแปลงดุมเพื่อให้ใส่ดิสคู่สองฝั่งได้ซึ่งเดิมๆชาลีมันไม่มีดิสมาอยู่แล้ว
ครับผม อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าใส่ดิสสองข้างนี่ก็งานหนัก
โอ้งานงานหนักตังก็หนักอยู่
<laughs> งานใช่ ใช่ พิเศษคันนี้ก็คือล้อล้อจะหาซื้อกระทะตัวนี้จะหาซื้อในจะหาซื้อไม่ได้แล้วตัวนี้จะเป็นงานเก่าแล้วยางตัวนี้เป็นยางของล้อ
ครับผม
เอ ที วี ยางแก้มเตี้ยครับล้อ
เอทีวี
เอ ที วี แก้มเตี้ย
อันนี้มีผลไหมเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยเวลาขี่
มีผลเหมือนกันเพราะว่าหน้าหน้าโค้งมันมันมันบานออก
อ่าเราก็ต้อง
ใช่ต้อง
ได้อย่างเสียอย่างเราเน้นความสวยงามแล้วกันในส่วนของตรงนี้แผงคอก็ได้มีการขยายออก
ใช่ ใช่ครับแผงคอขยายออกเพื่อให้ใส่ล้อโตได้กระทะตัวนี้จะเป็นความกว้างเจ็ดนิ้วความกว้างเจ็ดนิ้วเดิมของชาลีจะเป็นสามนิ้ว
ครับผม ครับผม
แต่ว่าตัวนี้พอมาใส่เป็นเจ็ดนิ้วปุ๊บทุกอย่างก็ต้องขยายหมด
อ่า
อ่าบางโคนก็ต้องผ่าขยาย
ครับผม
บางคนเดิมๆจะแคบอย่างนี้
เออใช่
ปุ๊บอ่าแล้วตอนนี้ก็ต้องผ่าปุ๊บแล้วก็ขยายออก
อืม
แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด
โห ใช่ใช่เนี่ย
ตั้งแต่ความสูง
ใช่
แล้วก็ล้อทุกอย่าง
ใช่ จากคันใหญ่ๆมาย่นให้เหลือคันเล็กๆถือว่ามันเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเห็นแบบนี้แล้วมีตังค์อย่างเดียวที่จะทำได้ต้องมีฝีมือด้วยนี่แต่ถ้าใครมีตังค์ก็พี่นัทรับทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับรับทำอยู่
อ๋อพี่นัทรับทำด้วยเดี๋ยวเราค่อยฝากช่องทางของพี่นัทตอนนี้ใช้งานแกก่อนเราเราให้แกรีวิวก่อนอย่างรวดเร็วเลยครับพี่นัทตรงนี้เรียกอะไรครับพี่
ได้ครับได้ครับ เอ่อตัวนี้คาร์บูเรเตอร์ครับคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้จะใหญ่กว่าชาวบ้านหน่อยเพราะว่าเดิมชาลีจะเป็นเครื่องห้าสิบซีซีสามเกียร์แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
อืม ครับผม
พอหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีตัวนี้จะใช้คาบูของ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ
โอ้โหร้อยห้าสิบซีซี
จะเป็น ใช่จะเป็นรถรถเก่าแล้ว เอส อาร์ สองร้อยสิบหายากเหมือนกันคาบูตัวนี้
อืม
แล้วก็
ส่วนของแฮนด์ละกันพี่
อ่าแฮนด์ก็
ทำไมแฮนด์มันไม่เหมือน <laughs> แบบของเดิม
แฮนด์เราแฮนด์จะเป็นแฮนด์หนีบครับก็คือเราสไตล์ญี่ปุ่น
ครับผม
เสพเสพสไตล์ญี่ปุ่นมาก็ชอบแต่งตามเขา
แล้วเวลาขี่เราเราจับยังไง
ขี่ก็ลำบากนิดนึงพี่ต้องแลกกัน <laughs> อยากสวยก็ต้องเมื่อยนิดนึง
เออแต่ว่าแม่สาวไอ้ชอบมากเลยนะคันนี้เนี่ย
ใช่ค้ำได้สบายเลย
<laughs> ขับได้สบายเลยแล้วก็จะมีมือคลัตช์แต่งปั๊มคู่ใช่ไหมพี่เขาเรียก
ใช่ครับใช่ครับปั๊มปั๊มลอยคู่ใส่คลัตช์น้ำมัน
ปั๊มคู่เหมือนกัน แล้วก็มีสายคันเร่งแต่งนะครับโอ้สุดจัดจริงๆว่ะชิวนี่ผมว่าเป็นของแต่งด้วย
ใช่ครับ
ชิวแต่ง
เป็นของแต่ง
<laughs> ชิวแต่ง
เดิมๆจะไม่มีชิวมาครับ
อ่านี่ถือว่าเป็นสไตล์ touring เหมือนกันนะทุกคนนะ
เดี๋ยวตัวนึงจะขนยังไงเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันเป็น Honda Chaly หรือว่าเป็น touring วะเนี่ย
บังลมตัวนี้ทำสี
อ๋อบังลมทำสีถ้าเป็นคันโน้นจะเป็น
ใช่เดิม อันนี้ก็คือหุ้มฟิล์มลอยน้ำใช่ครับ
ฟิล์มลอยน้ำ ครับผม แล้วก็จะเป็น oil cooler
oil cooler
นี่ผมเริ่มรู้ละนี่ผมเริ่มรู้ละแล้วก็เครื่องยังเป็นเครื่องอะไรนะเมื่อกี้ที่พี่บอก
เครื่องไลฟานร้อยห้าสิบซีซี
ร้อยห้าสิบซีซี
ใช่
ก็แล้วมันแรงขึ้นไหมพี่
แรงครับแรงแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแน่นอนเพราะเดิมมันเป็นเครื่องสามเกียร์ห้าสิบซีซี
นี่ก็เป็นร้อยห้าสิบซีซีต่อไปเลยครับตรงไฟตรงโน้นมันคืออะไรครับพี่
เออระบบไฟพวกนี้ เจ้าของรถเขาบอกว่าเปิดปิดติดเครื่องแต่ผม <laughs> ยังไม่รู้เลยอันไหนเปิดอันไหนปิด
<laughs> เจ้าของรถไม่มาไงเจ้าของ
เจ้าของรถไม่
เจ้าของรถไม่มา
รถอยู่
มา
อยู่ลำปางไง
ใช่
เออนี่ปุ่มของแกคือแบบเยอะแยะมากมาย
ใช่เยอะมาก
อืม
เป็นช่างนะทำอะไรก็ได้นะพี่เนาะ
ใช่
อ่าแล้วรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยไม่มี stand ข้างอ่ะพี่
ใช่ครับยังไม่มีเพราะมันเตี้ยมาก
เออ
เออใช่
เตี้ยมากอืม
ไม่มีสแตนข้างจริงๆด้วย
แล้วเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจอดยังไง
ต้องพก ต้องถือนี้บ้าง
เออต้องอยู่ต้องเอาใส่กระเป๋าไปนะ
ต้องลอง
เดี๋ยวต้องอนาคตอาจจะต้องทำอืมอันนี้ยังเป็นสายประกวดเต็มตัวอยู่
เออ อืม
ใช่ เดินสายประกวดได้ที่หนึ่งมางานล่าสุด เอ็น จี โอ สุดขนาดไหนทุกคนดูดิดูดิช่องเราทุ่มเทขนาดไหนทุกคน ให้แขกรับเชิญนั่งพื้น <laughs> เรามาดูใต้ถังกันดีกว่ารู้สึกว่ามันจะโดดเด่นกว่าคันอื่นด้วยอันแน่
ครับ ใช่ คันนี้จะมีถังสำรอง เดิมๆจะมีแค่แค่ส่วนนี้ถังน้ำมันแล้วตรงนี้จะเป็นตัวเก็บแบตเตอรี่
ครับ อืม
อืม
แล้วก็คันนี้จะเอาแบตเตอรี่ไปไว้ใต้ถังน้ำมันแทน
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้ไปทำเป็นถังสำรอง ไอ้ตัวนี้เกจเกจวัดน้ำมันใช่
อ๋อ
เกจวัดน้ำมัน
มีเกม
อ๋อคือสามารถดูน้ำมันจาก
นี่ ดูถังน้ำมัน
ตัวนี้ได้เลยพี่
ใช่ครับมันจะเป็นเกจขึ้นลงใช้งานได้จริงครับ
อ่า
ใช้งานได้จริงด้วย
สุดจริงๆคันอื่นไม่มีใช่ไหมครับ
คันคันนี้มีอยู่ฝาน้ำมันแต่ว่าไม่มีไม่มีถังสำรอง
อ่าก็ถือว่าโดดเด่นช่างเลยนะช่างไม้ลำปาง
ช่างไม้ ไม้
ฟางนะคะ
ใช่ถ้าช่างไม้ดูอยู่สวัสดีครับ นายมะขามสวัสดีหมดอ่ะมาในส่วนของข้างล่างแล้วเบาะก็จะเป็นเบาะแต่งด้วยนะครับทุกคน
ใช่คันนี้จะปาดบางพิเศษ จะต้องปาดพื้นก็ปาดส่วนนี้เพื่อหลบฝาน้ำมัน
อ่า
ปุ๊บเดิมๆมันจะไม่หลบ
ครับผม
ขนาดนี้อ่ามันจะไม่ลึกขนาดนี้ถ้าไม่หลบปุ๊บอันนี้จะแตก
ครับผม
อันนี้ก็ สองพันกว่าบาทแล้ว
โอ้โห
ฝาน้ำมัน
เฮ้ยไม่ใช่ราคาเล่นๆนะเว้ยป่ะพี่โช้คแต่ง
โช้คตัวนี้ความ
ครับผม
จะเป็นตัวเตี้ยพิเศษจะเป็นของรถ เอ ที วี ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิล
อืม
จะจะหายากอยู่บ้านเรา
มันก็จะสั้นนิดนึง
ใช่ ต้องหาเทียบกับรถอื่นเพราะว่ารถท้องตลาดมันไม่ได้สั้นขนาดนี้
อืม บอกแล้วว่าไม่ใช่แค่มีตังอย่างเดียวก็มีรถได้นะต้องมีฝีมือด้วยแต่ถ้าใครอยากจะได้ก็ติดต่อพี่นัท <laughs> โฆษณาอีกแล้วแล้วก็สีเนี่ยก็ได้มีการทำสีใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสีจะทำใหม่ทั้งคันเป็นสีแดงแก้ว
อ่าสีแดงแก้ว
เป็นแดง แดงมัดด้า
ครับผม อ่าแล้วก็สวิงอาร์มก็ได้มีการขยายออก
สวิงอาร์มใช่ผ่าขยายแล้วก็ดามส่วนล่าง
เออสุดจัดจริงๆว่ะ
เดิมๆจะไม่มีส่วนนี้เราดามอ่า
ครับผม ผมอยากจะรู้ว่าจุ๊บลมอยู่ไหน
จุบลมคันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าจะมีสองฝั่งจะเติมลมสองฝั่งก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ่ะ อ้าวเติมฝั่งเดียวไม่ได้ครับพี่
ในแล้วฝั่งนี้เดี๋ยวแป๊บนึงดูอ่าใช่ฝั่งนี้จะเติมสองฝั่งเพราะว่าคันนี้ใช้ยางในสองเส้น
<laughs> โอ้เจ๋งว่ะ
อ่าคันนี้ใช้ยางในสองเส้นเพราะว่าเส้นเดียวใช้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าใส่เส้นเดียวปุ๊บยางมันจะป่องอยู่ตรงกลาง
เออใช่ใช่
อืม ยางมันจะต้องป่องตรงกลางเลยต้องใช้ยางในสองเส้น
อืมมันดีตรงไหนรู้ไหม เวลาเส้นใดเส้นหนึ่งรั่วเราก็ยังขี่รถได้
ไม่ก็ต้องถอดออก
ต้องถอดออก <laughs> เออ
แล้วรถพวกนี้ไปถ้ารั่วปุ๊บปัญหาใหญ่เลยไปจะไปงัดร้านซ่อมทั่วไปไม่ได้เลยเพราะมันต้องถอดชุดใหญ่ถอดน็อตอะไรกระทะมันประกบกัน
อ่า อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าจะต้องงัดยางพวกนี้ออก
ครับผมแล้วก็มีส่วนของท่อครับพี่เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าไปไหมสาวไอ้
ท่อเป็นงานสร้างครับเป็นงานสร้างของเจ้าของรถเจ้าของรถทำเองหมดเลยคันนี้
คันสตาร์ทของเดิมไหมครับ
คันสตาร์ทแต่งเป็นของคิทาโก้ครับ
โอ้โหคันสตาร์ทยังแต่งว่ะ
คิทาโก้ สองพันกว่าบาท
เอ้ยไม่ใช่เล่นๆบอกแล้ว
อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรพี่
ตัวนี้อ่ะ
ที่เป็นวงกลมวงกลมเนี่ย
ตัวนี้เป็นวัดรอบครับวัดรอบเครื่อง
นี่นี่นี่ นี่ก็เป็นแนวทางนะถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่นัทครับผมอยากได้สไตล์นี้สนนราคาเท่าไหร่ครับพี่นัท
คันนี้แสนปลายครับ
แสนไปไป
ถ้าจบ จบประมาณแสนปลายๆหมดเยอะหน่อยคันนี้
หมดเจอ
<laughs> เพราะจะเป็นงานสร้างหมดเลย
ลายเซ็นจริง ใช่คืองานงานสร้างพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามาชี้ปุ๊บอยากจะได้แบบนี้คือต้องรอเวลาด้วยใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนี่ก็พอสมควรเลยนะสำหรับเจ้า Honda Chaly ทั้งสองคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกสองคันนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังแล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งก็คือ MSX ของอ่าน้องฤทธิ์นะครับมีเปลี่ยนเวอร์ชันมาหลายเวอร์ชันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปต่อไปสุดท้ายเลยถ้าหากใครที่อยากจะมีรถชาลีแบบแบบเนี้ยสามารถติดต่อพี่นัทได้ใช่ไหมครับ
ติดต่อได้ครับติดต่อได้ก็คือมีเพจอยู่ครับบอกบอกได้เลย <laughs> เพจ
บอกได้เลยบอกได้เลย
DKKminibike ครับ
เดี๋ยวนายมะขามจะขึ้นไว้ด้านล่างให้แล้วก็ถ้าหากสมมติว่าอนาคตเนี่ยนายมะขามอยากเล่นชาลีเนี่ยนายมะขามสามารถบอกสเปคพี่นัทไปเลยได้ใช่ไหมแล้วก็พี่นัทสรุปราคาให้
เอามาคุยกันก่อนครับเพราะว่ามันรายละเอียดค่อนข้างเยอะรถแต่ละคันราคาจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับของแต่งที่จะใช้
ครับผม อ่า
มันราคามันบางอย่างคล้ายๆกันแต่ว่าราคาก็กระโดดกันเยอะอยู่
อืมเป็นงานสร้างซะส่วนใหญ่มันอยู่ที่สไตล์ที่เราจะแต่งด้วยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยชาลีไม่ได้มีมือหนึ่งใช่ไหมครับพี่ต้องหาเอาใช่ไหม
อืม ไม่มีครับมือหนึ่งไม่มีแล้วครับเลิกผลิตไป รถชาลีเดิมประมาณสี่สิบปีแล้วครับเกิดมา
นานนานใช้ได้โอเคคลิปนี้ก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความไร้สาระจากนายมะขามพอสมควรนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูชาลีอีกสองคันนะครับเป็นสีแดงและก็สีฟ้าเดี๋ยวไปดูกันว่าสไตล์การแต่งของสองคันนั้นน่ะจะแตกต่างจากสองคันนี้หรือเปล่าโอเคถ้าหากว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกัน Honda Chaly แล้วก็ MSX ของบังลิศนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากครับผม
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามชมวันนี้เรามาแหวกแนวกันสักหน่อยอ่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
เราแย่เข้าไปเลย นี่เป็นไง เออขอให้ได้มีส่วนร่วมบ้างอย่างน้อยสักเล็กๆก็ยังดี